สวัสดีครับกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ในคลิปนี้มาทำอะไรครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำฟาร์ม วันนี้นะครับ ผมจะ จริงๆก็ไม่เชิงมาทำฟาร์มนะครับ แต่ใน เชิงมาบอกหลักการมากกว่า ซึ่งตอนนั้นพี่เคมาเยี่ยมนะครับพี่เคเนี่ยมีร้านหาของตัวเองด้วยก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ก็อยากทำช่อง ASMR เหมือนพี่เค เหมือนกับช่องอื่นๆด้วยนะ เร็วๆนี้แหละ ถ้าต้นน้ำว่างอะ เมื่อไหร่มีกล้องนะครับ ก็จะได้ถ่าย ASMR เสียที จำได้ว่าตรงจุดตรงหนูน่าจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ ต้น ตรงนี้เดี๋ยวน้ำขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ต้นน้ำโดนไอ้เจ้าอะไรก็ไม่รู้ฆ่าต้นน้ำ ไปเนื่องจากผม AFK นานตรงนั้นเกินนานเกินไป ส่วนตอนนี้น่ะกล่องตรงนี้มันไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าตอน ช่วงหลังๆมานี้เนี่ย ต้นน้ำอ่ะ ขอมันต้นน้ำบอกว่าชั่วคราวชั่วคราวเนี่ย ก็ชั่วคราวจริงๆจริงๆมันแตกต่างกับพี่แท็กมากๆที่เลยที่ชั่วคราวแล้วก็กลายร่างเป็นถาวรน่ะ ซึ่งตอนนี้นะครับ จากคำว่าชั่วคราวตอนนี้จากถาวรตอนนี้เป็นชั่วคราวเรียบร้อยแล้วครับ จากถาวรตอนนี้ ฝากไว้ตรงนี้ ซึ่งฟาร์มแห่งนี้คงจะใช้กันอีกถาวรนะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้ต้นน้ำยังไม่มีคอนกรีต และเนื่องจากนั้นนะผมยังไม่ได้ไปสถานที่ที่ไกลมาก เอาล่ะ แต่ว่าต้นน้ำมีปัญหาหนึ่งอย่างก็คือ ต้นน้ำจะหาทางกลับได้ไปยัง นี่ไงเจอแล้วจุดนี้จุดนี้จุดนี้ เดี๋ยว ผมขอทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ ไม่พลาดนะครับ อันนี้ชั่วคราวนะครับ อันนี้ผมขอชั่วคราวนะครับ นี่ครับชั่วไอ้เจ้า ซอมบี้เพียบเลยนะครับ นี่ไงตายเรียบ เก็บ เรียบเลยนะครับ ฟาร์มซอมบี้ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นฟาร์มซอมบี้น้ำคงปั๊ม copper กันได้นะครับ แต่อันนี้ฝาก แต่อันนี้ แบบประหยัดไปก่อน ดูสิ ใช้ได้เลยนะครับ ฟาร์มแห่งนี้เนี่ย อันนี้ผมทำไปทำไมครับ ก็เพราะจะเอาไว้เป็นฟาร์มปั๊มเหล็กซ่อมเอาไว้ซ่อมอุปกรณ์โดยเฉพาะครับ นี่มันเป็นฟาร์มแบบ AFK ที่ดีนะครับ ให้เรามา AFK ตรงนั้นแล้วก็ รอเวลาที่ monster จะหา จริงๆแล้วล่ะ วันนี้นะคะ ผมว่านะเรามาลองทำฟาร์ม ซอมบี้น้ำดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปจุดนั้นก่อน เพราะว่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยุดการทำงานของฟาร์มก่อน นี่ไงเจอถ้ำแล้ว จุดตรงนี้ ไม่มีที่ขุด เดี๋ยวเราขออนุญาตวนกลับไปเอาที่ขุดก่อน ด้วยปีกของผมเอง โถเอ้ย ถ้ามียา speed เนี่ยก็คงดีกว่านี้ แต่ช่างมันเถอะครับ ยา speed ไม่มี ก็ไม่เป็นไร ตรงนี้พอหลังจากมีชุดเกราะ diamond สภาพมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ โคตรสวยอย่างสวย นั้นขออนุญาตเดินทางไปสูงๆก่อน มาครับ เดี๋ยวผมขอไปปะทะกับ iron golem ตัวนี้ก่อน รู้สึกเหมือนจะปะทะได้นะครับ ก็ต้อง มันถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเจาะจงพอดีนะครับ ปึ้ง ปึ้งนี่ไง ฟาร์มเหล็กแห่งนี้ใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ ผลผลิตเด็กไม่ค่อยสูง แต่อย่างน้อยนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ วันนี้เรามาทำฟาร์มซอมบี้ วันนี้เรา เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องฟาร์มซอมบี้ดีกว่า ซึ่งตอน นั้นตอนจะมาทำการอุดกระจกนั่นแหละ แต่ว่าเนื่องจากมีคนมาเยี่ยมมา ถ้าเกิด ก็คือพี่เคนั่นเองนะครับ พี่เคเป็นใครครับ อันนี้เป็นญาติ เป็นลูกพี่ลูกน้องของผมเองนะครับ ก็คือแบบเป็น ลูกพี่ เป็นฝั่งแม่ของผมนั่นเองนะครับ พิตารี ซึ่งเป็นลูกของน้าน้องนั่นเอง ผมก็น่าจะเป็นลูกของน้าน้องนะครับ ไม่ก็ แต่ก็งงเหมือนกันว่าเป็น ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า จะอยู่ฝ่ายไหน น้าหลวงชายหรือน้าน้อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ก็ขึ้นอยู่ ก็ขึ้นอยู่จะกับ ก็ขึ้นอยู่กับ ก็ขึ้นอยู่กับคนที่บอกผมก็แล้วกัน คือช่วงโควิดแบบนี้ก็คงไปเยี่ยมญาติไม่ได้นะครับ ผมว่านะ คลิปนี้ผมคงติดเหลืองแน่นอน เพราะวันนี้ เพราะคนที่เป็นสาเหตุคนเดียวก็คือ ไอ้ยา ผมจะถูกติดเข้าคุกไหมครับ ผมมาทำอะไรตรงนี้นะครับ ผมมา เอา ของบางส่วนที่ยังไม่ คือเป็นการเก็บของแบบชั่วคราวมากกว่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยของอีกจำนวน มากมาย แบบนี้ แบบ โอ้โห ลืมไปเลยครับว่าตรงนั้นเนี่ย มีจุดที่อย่างนั้นอยู่ ซึ่งหัวของเราต้องไปฟาร์มเพิ่มนะครับ เอ๊ะ ของฉันลืมไปเลยว่าผมมาเอาอะไรกันนะ ฉัน มาเอาอะไรกัน อ๋อ รู้แล้วมาเอาน้ำมา อ๋อ ที่ขุด อ๋อ ที่ขุดไง โถเอ้ย ลืมไปซะแล้วล่ะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แอะ ไม่ใช่ นี่ไง เอาอันนี้มา pickaxe ทรงพลัง pickaxe ระดับ OP นี่ไง อันไหนน่าเป็นพลุของผมนะครับ พลุหายไปไหนนะ พลุ พลุจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงพลุ พลุจ้า ได้ยิน ไหมว่าเสียงพลุ แอะ ของไม่มีสักอัน สักชิ้น นั้นเดี๋ยวผมขอเอาสเต็กเนื้อมากินก่อน นี่แหละที่เป็นสาเหตุที่ผมพกอาหารมา พกสเต็กมาเพื่อจะเอาเพื่อนำ เพราะว่า monster แถว มันช่างโหดจริงๆ นี่ไงจริงๆควรจะต้องเอาแต่สับแตงโมแล้วแต่ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเราไม่สับเลยก็ว่าได้นะครับ มาครับ มาครับ เดี๋ยวเราขอบินวนไปก่อน แอะ นี่ไง เดินไปก่อนนะครับ งานนี้ขออนุญาตแวะ นี่ไง ยังมี iron บางตัว iron golem บางตัวไปเกิดที่พรมอ่ะ ดังนั้นเราต้องหา ซึ่งมี iron golem บางตัวเนี่ยมันจะไปติดตรงนั้นน่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีหลังนะครับ ทำไมน้ำมันถึงไม่ยอมใช้ครับ หรือว่า iron golem มันใหญ่เกินไปจน bug มัน โถเอ้ย เกลียด iron golem เวอร์ชัน เกลียดการทำฟาร์มแบบนี้มากๆเลย เพราะเนื่องจากว่า มันทำให้ผมใช้ชีวิตแบบทำฟาร์มเหล็กแบบอัตโนมัติยากกว่าเดิมอีก ตั้ง 35 เท่าเลยนะครับ ก็ค่อยมาแก้กันก่อนนะครับ เมื่อทำแก้เสร็จแล้วมันก็จะใช้ได้เหมือนเดิม และพอใช้ได้เหมือนเดิม เราก็จะกลับมาทำฟาร์มนั้นต่อ เดี๋ยวเราต้องขอขุดไปก่อน อันนี้เป็น อ๋อ นุ่มนวล ไม่ต้องเสียเวลาวางอีก แฮ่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 เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ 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 มีฟาร์ม ไอ้หยา นั่นเดี๋ยวเราขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่วางไว้ตรงนี้นะครับ แปะ แปะ จากที่น้ำบอกไว้ว่าทำฟาร์มซอมบี้น้ำ มันก็ต้องเป็น เราจะปั๊มอะไรได้ นอก จริงๆสามารถปั๊มไอ้ได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราขออนุญาต แปะไฟก่อน แปะ เนี่ย เกิดน้อยลงกว่าเดิม เนี่ย นี่แหละ เอาล่ะครับ ระหว่าง เนี่ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกำจัดลูกซอมบี้ก่อน กำจัดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตวางน้ำตรงนี้ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง แปะ แปะน้ำไว้เลยนะครับ เพื่อให้ซอมบี้เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย แล้วเราจะขึ้นไปกันยังไงครับ แบบนี้นะ เอาขึ้นไปหาทาง ทำตรงนี้ชั่วคราวไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ขุดไปกันเลยนะครับ นี่ขุดไปเลยนะครับ ค่อยๆขุดไป ช่างไอเทมมันก่อนนะครับ คือแบบไอเทมโมเอ็ม ไอเทมไม้ มันมีโอกาสเสมอนะครับ เอากระจกออกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะจัดการเอาต้นไม้ตรงนี้ออก แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จัดการ นี่แหละ นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่จุด AFK เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไปเช็คผล ไปเช็คดูนะครับ ไอ้เจ้าซอมบี้ไม่มีวันขอนะ ไอ้พอถึงตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะขึ้นจากน้ำ ซึ่งแน่นอนนี่เป็นปัญหาแต่ ซึ่งนี่เป็นปัญหา และแล้วมันก็เปลี่ยนร่างเป็นซอมบี้น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เจ้านี่เนี่ยมันมีไอ้เจ้าโอเค แล้วก็จัดการนี่แหละ นั่นเราระหว่างรอ เดี๋ยวเราขอยัดขึ้นมา AFK ก่อนแล้ว สักประมาณ2นาที ขอยัดขึ้นมา AFK สักครึ่งนาทีนะครับ เนื่องจาก ไม่เป็นอะไรนะครับ ฟาร์ม creeper ตรงนี้ก็ยัง สร้างไม่เสร็จด้วย เพราะว่ายังไม่สร้างรูปปั้น creeper เนี่ย เลยอ่ะ นี่ก็เลยทำ ซึ่งเป็นจุด AFK แบบยิ่งใหญ่มาก ถามว่า ฟาร์ม creeper ผมไม่เคยสร้าง นี่ไง นี่ไง แต่ว่าไอ้เจ้าซอมบี้เนี่ยมันดันไปเกิดตรงนั้น ผลักไปลงไปเลย นี่ไง ผมมาดู ซอมบี้เนี่ยเริ่มบรรจุเยอะแล้วนะครับ เราจะต้องทำ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อจะฟันไปตีมัน และ creeper นี่แน่ เราเก่งกาจต้านทานต่อสู้เราไม่เกรงกลัวใคร จะเกรงกลัวฉันใดใจเรานั้นโอ้ย เอาละเอาใหม่ เมื่อใจฉัน มันคง เนี่ยเราก็ต้องตี นี่ตอนนี้นะครับผมก็ลงมา ซึ่งเป็นฟาร์มทองนี่ไง เราได้แร่ทองแดงแล้วมันก็ค่อยๆ นั้นเดี๋ยวเราจะต้องรอให้ซอมบี้เนี่ยกับ นี่ไงเป็นฟาร์มแบบง่ายๆมากดูสิเราได้ฟาร์มได้ทองแดงมาแล้วโอ้ อย่างดีโคตรดีใจ นี่ไง โคตรดีใจ แต่ว่าเราเผลอไปฟันมันก่อน ดูสิเราได้เนื้อเน่ามาก แล้วก็ยังได้มันฝรั่งโปเตโต้ด้วยโอ้ยดี ดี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 จริงๆแล้วฟาร์มนี้เอาไว้เป็นฟาร์มเหล็กได้เลยนะเพราะมันปั๊มเหล็กได้ด้วย และก็อีอะและถ้าเราตีมันในสภาพที่ยังไม่กลายร่างเนี่ยมีโอกาสได้ สูงแน่นอน เดี๋ยวดังนั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำจุดเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป AFK ก่อน ดังนั้นสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า